ดอกไม้อะไรกลิ่นหอมขนาดนี้เนี่ย พี่ไม้
อืม
พี่ไม้อยากเข้าห้องน้ำไม่ใช่เหรอ
ใช่
ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นน่ะ เดี๋ยวน้องเก็บวิ่งเล่นตรงนี้เอง
โอเคพี่ไปเข้าห้องน้ำกันนะ
โอเค เฮ้ย นี่มันดอกไม้อะไรเนี่ย สวยจังเลย หู แถวบ้านเราไม่มีเลยเนี่ย ดอกสีม่วงด้วยไม่เคยเห็นเลย หู กลิ่นหอมมากเลยอะ โห ดอกไม้อะไรกลิ่นหอมขนาดนี้เนี่ย เอากลับบ้านด้วยดีกว่า หอมจังเลย โอ๊ย ทำไมรู้สึกหายใจไม่ออกเนี่ย
เฮ้ยหยกน้องคนนั้นเขาเป็นอะไรอ่ะ น่า
เฮ้ย
ทำไมน้องเขาไปนอนอยู่ตรงถนนน่ะไปดูน้องเขาเร็ว ไปเร็ว
น้อง
ไปช่วยน้องเขาเร็วน้อง เฮ้ยน้อง
น้อง
น้องเกลเกล
น้องรู้จักคนนี้เหรอ
รู้ครับเป็นน้องผมเอง
เอาทำไมน้องไม่ดูล่ะ
แล้วทำไมน้องถึงมานอนอย่างนี้ล่ะ
ผมไม่รู้เหมือนกันครับ
เดี๋ยวนะโยก ดอกไม้อ่ะ เดี๋ยวนี่มันดอกไม้ที่มีพิษนี่โยกน้องน้องโยก
เกลเกลช่วยด้วยครับช่วยน้องผมด้วย
เรามีมอไซค์เอาขึ้นมอไซค์ไปเร็วๆ
ช่วยน้องผมด้วยครับ
อุ้ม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 
ช่วยน้องผมด้วยครับ
ไปเร็ว โยกขึ้นมอไซค์เลย
ช่วยน้องผมด้วยครับช่วยน้องผมด้วย
เออน้องใจเย็นๆพี่จะไปส่งโรงพยาบาลแล้วโยกไปเร็ว โอ๊ยโอ๊ยน้องรอพี่แป๊บนึง โอ๊ยไหนวะ ไหนวะเอาออโต้นี่หว่า น้องรอพี่แป๊บนึงน้อง เดี๋ยวพี่ไปแล้วน้องน้องรอพี่แป๊บนึง มาแล้วหยกเอาขึ้นรถเลย
ทำไมไม่สตาร์ทเดินทำไมเนี่ยเอา
ลืมอ่ะ เอา
น้องขึ้นมาเลย เออรีบไปส่งโรงพยาบาลเลยนะเออเดี๋ยวเราอยู่ตรงนี้เองเดี๋ยวเผื่อพ่อแม่เขามารับรีบไปโรงพยาบาลเร็วๆ
ว้า โอ้ ขับไงวะ